is one to ah uh, tablet or sometime we can eat two or four times daily. ที่หมายมีนี่คือ tablet เป็นยาอะไรครับยาเม็ดยาน้ำแคปซูลครับ tablet, tablet, tablet. what is meaning tablet in Thai? เป็นยาขอบคุณค่ะยาเม็ดนะคะ สารยาพยาน้ำเราจะใช้คำว่า liquid แล้วยาแคปซูลเลยใช้คำว่า capsule โอเคครับยาหยอดตาเป็นไอกรอบบอร์ดเซมเบอสัมผัสโอเคโอเค and the other ท i ายแลอ่าฮะอ่าโดยเสด็จคุณ like to use this medicine น huh, ะ to until four time a day วันหนึ่งนะอดีวันหนึ่งทานอีกครั้งครับ 2ถึง4ครั้งครับเก็บลดพวเก็บตัว analyze at daily น yeah, ะ in this choice บางครั้งให้ทานเป็นชั่วโมงถ้าไปอ่าน e will ว high for you every four hour ถ้าให้ทาน4ชั่วโมงก็จะเป็น every four hour but for children แต่สำหรับเด็กๆชื่อเด็กชื่อเด็กทุกคนต่างๆเช่น be อ่ uh, one or two teaspoonful มัเป็นกี่ช้อนเนี่ย one teaspoon กี่ช้อนชาหนึ่งช้อนชาเต็มด้วยอะไ่ไั่แล้ว่าฟูด I don't know the meaning of food อเคอ a า the first you underlie n underlie n a doses and t h e say and please underlie n at daily but from daily change to be the answer for, uh huh. okay. for example อ h าฮะ hour 10 minute Okay. บางที10นาทีให้ทานครั้งหนึ่งโอเคครับอันนี้ก็สำคัญ operation l o t i o n for example คาร์ไลน์จิ๊กแคมป์รับแมตต์เบนเน่เจมส์เนฟูลส่วนใหนก็ได้ที่เรารู้สึกเหมือนมีอาการคันซีมาเราทชิ้นสีมากเนอะ It look harder for your skin. Okay, the next is uh, the cap.